ด่านศุลกากรเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีบทบาทสำคัญในการรองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และรถขนส่งสินค้าจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นภาพที่พบเห็นได้เป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ปัจจัยหลักมาจากการเดินทางที่สะดวก และทำเลที่ตั้งที่ติดกับชายแดนประเทศไทย โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถิติยานพาหนะเข้าออกทางด่านศุลกากรเบตง มีจำนวน สามแสนแปดพันสี่ร้อยสามสิบ คัน แบ่งเป็นขาเข้า หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบห้า คัน ขาออก หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสี่สิบห้า คัน ขณะที่มูลค่าการนำเข้าและส่งออกสินค้าผ่านด่านศุลกากรเบตง มูลค่าสินค้าส่งออก หนึ่งพันห้าร้อยห้า ล้านบาท สินค้านำเข้า หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ล้านบาท ด้วยเหตุผลนี้ ด่านศุลกากรเบตงจึงได้พัฒนาและปรับปรุงระบบการทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการในการขนส่งสินค้า โดยมุ่งเน้นการให้บริการที่สะดวก รวดเร็ว และลดขั้นตอนที่ยุ่งยาก เพื่อยกระดับสู่การเป็น One Stop Service อย่างเต็มรูปแบบ
ในอดีตนะคะมันจะมีการยื่นเอกสาร ซึ่งเป็นในเรื่องของการยื่นเอกสารค่อนข้างจะเยอะแล้วอยู่หน่วยงานคนละพื้นที่กายภาพของเรานะคะ จะอยู่ติดกับพรมแดน ซึ่งเป็นใต้สุดแดนสยามเลย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอไกลการยื่นเอกสารหรือว่าทำอะไรก็ลำบากกรมศุลกากรได้มีการพัฒนาเรียกว่าเป็นระบบ paperless นะคะ การยื่นเอกสารจะผ่านระบบ e-custom ของเรานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการยื่นใบอนุญาตต่างๆ ก็จะผ่านระบบ New Single Window ซึ่งจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการยื่นเอกสาร หน่วยงานที่เกี่ยวกับสินค้าตัวใดก็ไปขออนุญาตตัวนั้น แล้วก็ยื่นผ่านระบบ New Single Window มา มันก็จะมาโชว์ในระบบของกรมศุลกากรค่ะ ตั้งแต่ของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ตอนนั้นก็จะมีในเรื่องของการให้นโยบายในเรื่องของการจัดตั้ง One Stop Service ด่านศุลกากรเบตงนะคะ เดิมจะอยู่ตรงที่ในตัวเมือง ปัจจุบันนี้ย้ายมาอยู่ที่ด่านพรมแดนทางบกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ตรงนี้ย้ายงานที่เป็น ซี ไอ คิว ทั้งหมด แล้วก็ Quarantine ทั้งหมดที่เป็น One Stop Service เข้ามาอยู่ตรงนี้พื้นที่นี้ด้วย
ระบบ One Stop Service ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการในการดำเนินธุรกิจให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจะให้คำแนะนำข้อมูลอย่างใกล้ชิดในทุกขั้นตอน รวมถึงพร้อมให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเล็งเห็นว่าระบบ One Stop Service มีส่วนช่วยลดระยะเวลาของการดำเนินการ และขั้นตอนที่ไม่จำเป็นลงอย่างมาก เพียงแค่กรอกข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ การส่งเอกสารสำหรับการนำเข้าและส่งออกสินค้าณด่านศุลกากร ก็เป็นไปอย่างราบรื่นและไม่ซับซ้อน ส่งผลทำให้เกิดการประหยัดเวลาและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ
วันนี้ก็มายื่นมายื่นเอกสารผ่านพิธีการนะคะ เอกสารก็ยื่นยื่นเจ้าหน้าที่ แล้วก็ในการบริการนี้เจ้าหน้าที่บริการให้เร็วมาก
การยกระดับการทำงานที่ด่านศุลกากรเบตง การพัฒนาระบบการทำงานให้มีความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นณด่านศุลกากรเบตง มีส่วนสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทย สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวในเขตอำเภอเบตงจังหวัดยะลาให้เติบโตขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยเชื่อมโยงและส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วย
ปัจจุบันนี้เรามีทั้งกำลังคนกำลังในเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็การทำงานประสานการร่วมเงินระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่ในประเทศ แต่เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างประเทศ การนำเข้าส่งออกเชื่อมั่นและเชื่อใจด่านศุลกากรเบตงค่ะ ว่าเราจะทำให้ท่านสามารถแข่งขันในเวทีโลก และด่านศุลกากรเบตงนะคะ ก็จะมีสโลแกนทททนะคะถ้าทำทันทีไม่มีเดี๋ยว หากท่านมีข้อมูลหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรเราก็ยินดี ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของคณะทำงานในร่วมการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐเอกชน ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นหน่วยงานควอรันทีนด้วยกัน หน่วยงานผู้ประกอบการและก็หน่วยงานภาครัฐเข้ามาทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานก็จะทำได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วค่ะ
ด่านศุลกากรเบตงไม่ได้เป็นเพียงจุดผ่านแดนธรรมดา แต่เป็นประตูการค้าชายแดนที่สำคัญของประเทศไทยสู่ภูมิภาคอาเซียน ด้วยทำเลที่ตั้งอันโดดเด่น ศักยภาพที่เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ และการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน หากได้รับการพัฒนาและส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง ด่านศุลกากรเบตงจะเป็นขุมทรัพย์ปลายด้ามขวานที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคใต้และประเทศไทยให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนทีมข่าว เอ็ม ไอ ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา